ครับและเรามีภาคฝ่ายผลิตคือคนประกอบทำมาค้าขายนอกจากนักการเมืองก็มาร่วมด้วยนะ รองกรรมาธิการมาจากสภาหอการค้า <coughs> มาจากสภาอุตสาหกรรมเสียงผมก็เริ่มมีปัญหาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรขอให้มีคะแนน
ไอ้มีคะแนน ก็มาร่วมกันสองประชาชนแทบทั้งโลก ทูตของประเทศต่างๆที่มาแสดงความยินดีกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ ล้วนปรารถนาที่จะเห็นการปรองดองในประเทศไทย มิตรประเทศทุกประเทศครับปรารถนาที่จะเห็นสิ่งนี้นอกจากคนไทยทั้งหมดแล้วนะแต่คนขวาง มีอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นแหละ
กลุ่มเล็กหยิบมือเดียว
เออ
สามารถนับเป็นรายหัวได้เลย
ครับ
ไม่กลัวอะไรกับพวกรายหัวพวกนี้
ยอมเดียว
<laughs> ยอมเดียว <laughs>
<laughs> ฉันยาวฉันถึงฉันเขาฉันทึ่ง
แต่ว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยมักจะเอาเสียงข้างน้อยยอมยอมน้อยยอมเดียวเนี่ยมาขยาย
เออ เออ
สิ่งที่เป็นเรื่องส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ค่อยขยายเท่าไหร่หรอก
ใช
นี่โท่ษนะครับตรงไปตรงมานะครับ
เออ
ไปเอาอภิสิทธิ์ถ้าไม่ออกข่าวอภิสิทธิ์สักสักสองอาทิตย์จะเป็นอะไรไป
อ่า
บ้านเมืองนี่จะสงบเลยนะครับ
นี่นี่ผมนึกถึงกรอนไพบูลย์วงศ์เทศ
ฮะ ว่า
ฉันเยาฉันเถาฉันเขาฉันทึ่งฉันจึงมาหาความหงอย ฉันอยากจะได้ไปทั้งดอยแต่สุดท้ายได้น้อยแค่กระจุกเดียว <laughs> เหลือกระจุกเดียว
เออ <laughs> ครับ เพราะนั้น
<laughs> นี่ตรงนี้ตรงนี้
บ้านเมืองต้องการเดินทางไปได้จริงๆ
ครับ
เราอายุปูนนี้แล้วผ่านเหตุการณ์มาเยอะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาอดีตมา รับใช้ให้ตนเองเข้มแข็งไม่ใช่แต่ว่าที่ผ่านมามันขัดแย้งมากกว่านี้
ใช่ครับ
ฆ่าฟันลันแทงกันมากกว่านี้
โอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้เขาสงสัยว่าเหตุที่คุณไม่ปรองดองเพราะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีมีคนตายต่อหน้าต่อตาเก้าสิบเอ็ดศพอย่างน้อย
อ่า
เหตุเกิดในกรุงเทพมหานครใจกลางมหานครที่เป็นหนึ่งในสิบของโลก
ครับ
คุณเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากฝ่ายพลเรือน
อืม
คุณปล่อยให้ทหารโดยประกาศพลกแล้วทหารใช้อาวุธสงครามเข่นฆ่าประชาชนได้ยังไง
โอ้โหนี่ชัดเจนชัดเจน
นี่แหละบาปติดตัวคุณ
เมื่อทำไว้แล้วก็พยายามรักษากลัวตัวเองกลัวการกระทำของตัวเองนั้นจะถูกเปิดเผยหรือจะถูก เอ่อเข้ามาดำเนินการตามกระบวนการก็เลยไม่อยากให้มีสิ่งนี้
นั่นเอง
ถ้าอดิศรครับวันการนิรโทษการปรองดองส่วนหนึ่งก็อาจจะมีการนิรโทษกรรม อภิสิทธิ์ลุกขึ้นท้าเลย กับสุเทพบอกขอสองต่อหนึ่ง
อืม
นะขอสู้สองต่อหนึ่งเอาอภิสิทธิ์บวกสุเทพ
ครับ
ที่จะสู้กับทักษิณหมายความจะไม่ปรองดอง
อ่า
คนอย่างเขาถ้าอดิศร จะเปรียบเทียบกับนายกทักษิณได้เลยสองคนนี้
โอ้ไม่ได้
กับหน้ากากทักษิณก็ยังไม่ได้
<laughs> เอาสองต่อหน้ากากหนึ่งหน้ากากเอาไหม
เออเอาให้เปรียบเทียบอย่างนี้ให้สองให้อภิสิทธิ์หนึ่งสุเทพหนึ่งรวมเป็นสองกับหนึ่งหน้ากากของนายกทักษิณเอ
เนี่ย ครับ <laughs> ใช่ใช่
อคนที่ตัวเองแน่
อืม
คุณสมบัติของตัวเองคุณค่าของตัวเองประชาชนไม่ให้ค่า แต่ตัวเองพยายามยกค่าว่าสองต่อหนึ่งเอาไหมล่ะ
ก็มีอยู่
ทำเป็นนักเลง
เวลาเลือกตั้งคนก็เลือกประชาธิปัตย์อยู่
อ่า
แต่ว่าคะแนนไม่ถึงจะเป็นผู้แทนราษฎร
ใช่
ก็มีคนชอบเขาอยู่
ก็
ต้องเคารพในคะแนนเสียง
ถูกต้อง
ในกรุงเทพบางเขตก็เลือกประชาธิปัตย์
อ่า
แต่ว่าเพื่อไทยก็จ่อๆได้แพ้กันห้าหกร้อยแต้ม
อ่า
ต่างคนต่างมองกันอยู่อย่างนี้
ครับถ้าเป็นร้านอาหารนะถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยร้านเพื่อไทยเกิดขึ้นมาเล็กๆแต่นี้ขยายเป็นภัตตาคารใหญ่
ก็ไม่เป็นไร ครับ
และมีแฟรนไชส์ทั่วต่างประเทศทั่วโลก
ยอด
ของเขานั้นเปิดจากร้านใหญ่วันนี้เป็นแผงลอย
แผงลอยรถเข็น
รถเข็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข็นเข็นหนีเข็นลงใต้เข็นลงใต้
รถเข็น คือสาระในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาไม่ไม่ไม่เหมาะสม
อ่าไม่ถูก ไม่ถูกใจคน
ไม่คม
อ่า
เออจัดเอออย่างลักษณะที่ว่าจัดให้สินค้าราคาถูกเดี๋ยวโอเคทำสิ
ทำส
นี่เชียร์ก็ดีทำ
ิ น่าจะทำตั้งนานแล้วถ้ารู้อย่างนี้ให้เป็นฝ่ายค้านนานแล้ว
น่าจะทำตั้งนานแล้ว
<laughs> ถ้ารู้ว่าทำได้เข้าท่าบ้างนะ
<laughs> เออ คิด เข้าท่าบ้างก็ต้องว่ากันไปเป็นฝ่ายค้านขยันอย่างนี้ต้องเป็นฝ่ายค้านอาชีพ
ใช่ ถูกต้อง
ตลอดกาลไป
ถูกต้องครับและในการอภิปรายที่ผ่านมานะครับมีอยู่ส่วนหนึ่ง
นะครับ
ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้สร้างข่าวเท็จขึ้นมา โดยการโจมตีว่าท่านนายกทักษิณของเรานั้นได้ไปเจรจากับผู้ก่อความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โอ้โหเรื่องนี้เศร้าสลดจริงๆ
ท่านอดิศรครับพอเอาจริงขึ้นมา นักข่าวต้องการพิสูจน์ท่านอดีตนายกสัมภาษณ์ว่าท่านไม่เคย
โกหกทั้งเพ
อ่า
ขี้หก
พอเขาบอกเอารูปมาสิ บอกเอาพาสปอร์ตมาสิไอ้
มันยิ่งกว่าโรงงานน้ำแข็งเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องนี่นี่นี่
รับผิดชอบอะไรเนี่ยท่านทักษิณฟ้องแน่นะงานนี้
อ่าที่ผ่าน
ไม่มีเรื่องก็ปั้นเรื่องขึ้นมา
ปั้นเรื่องปั้น
บ้าหรือไง
ปั้นเรื่อง ก็ที่ผ่านมาท่านอดิศรจำได้ไหมละปั้นมากี่เรื่องแล้ว
เออ
เรื่องที่หนึ่ง ปั้นว่า ไอ้กล้องกล้องปลอมกล้องดัมมี่
ซีซีทีวี
ซี ซี ที วี
ครับ
ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐบาลนายกทักษิณแล้วไม่จริงกลายเป็นรัฐบาลรัฐบาลสุรยุทธ์เอ
สุรยุทธ์จุลานนท์
อนี่
พอเขาจับได้เฉยเลย
ถูกต้อง
ตัวแล้วเขาจับได้
อ่า
นึกว่าเขาลืม
ใช่
นี่นี่ก็ปั้นน้ำเป็นตัว
หนึ่งนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
สองอ้างว่านายกทักษิณ มีผลประโยชน์ทับซ้อนในกัมพูชา
ฮะ
การเจรจาทั้งหมดก็เพื่อที่จะ ไปจัดการเรื่องสัมปทานน้ำมัน
ฮะ
ในกัมพูชา วันดีคืนดีสมเด็จฮุนเซนได้เปิดเผยแล้ว
ครับ
ว่านายสุเทพเทือกสุบรรณแอบไปพบท่านนายกฮุนเซน และอ้างว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นคนให้ไปพบ เจรจาเรื่องน้ำมัน
อืม
และมือข้างหนึ่งนั้น หอบถังน้ำมันไปด้วย <laughs> ท่านได้เลี้ยง
แกงเลียง
โดยแกงเลียง
ครับ
ที่ขมเมา
อ่า
เห็นไหมครับและไปพบถึงสามครั้งท่านฮุนเซนท่านเก๋าการเมืองนี่ท่านมาพูดกับท่านไม่รู้ไม่ได้ ต้องพูดกับรองนายกท่านคือรองซอกอานและวันนี้รองซอกอานไม่อยู่ในประเทศนะครับเดินทางไปฮ่องกงไปฮ่องกงเลยนั่นแท้
ตามเลย
เอาเครื่องบินส่วนตัวบุกฮ่องกงเลย
เออ
แล้วไปบุกอีกสามครั้งเขาหลอกให้ตกเกม และท้ายที่สุดในตรงนี้ครับชี้ให้เห็นว่าตัวเองด่าคนอื่นไว้อย่างไรตัวเองมักจะทำแบบนั้น วันนี้ท่านนายกทักษิณบอกชัดว่าท่านไม่เคย ไม่เคยเจรจากับกลุ่มพูโล
ไม่อยู่ในฐานะ
หรือกลุ่ม
จะเจรจาอะไรไม่มีฐานะอะไร
ท่านบอกท่านเองเอาตัวแทบไม่รอดท่านจะไปเจรจาเรื่องนี้ได้อย่างไร
เอาพาสปอร์ตมาโชว์สิ ว่าไง
อภิสิทธิ์ถามว่าเอาพาสแน่จริงเอาพาสปอร์ตมาโชว์
สัญชาติอะไรอ่ะ
ไอโชว์สัญชาติดีกว่า
<laughs> เอาโชว์สัญชาติดีไหมอภิสิทธิ์
ท่านสอนพาสปอร์ต
เขาไปได้ทั่วโลกท่านทักษิณเนี่ย
พาสปอร์ต
วันนี้มาที่ลาวพรุ่งนี้รดน้ำดำหัวอยู่ที่ลาวไปหรือเปล่าล่ะ
อ่า ครับบรูไนก็ไป
อ่า
มาเลเซียก็ไป
สุลต่านเปิดพระราชวัง
ถูกต้อง
ใหญ่โตเลยครับ
ครับมาเลเซียเขาก็ต้อนรับแบบยิ่งใหญ่นะครับพม่าก็ไป
อ่า
มิตรประเทศทุกคนให้เกียรติท่านรู้ในสิ่งที่ท่านมีเพราะระหว่างท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นท่านพยายามผูกมิตรกับทุกประเทศ ถือว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ครับอภิสิทธิ์พอหารูปไม่ได้ว่าแน่จริงโชว์พาสปอร์ตพาสปอร์ตจะสะท้อนอะไรท่านนี่สอน
ก็ก็คือบัตรประชาชนธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ก็สะท้อน ก็ถูกต้องไม่ได้บอกว่าเจรจาไม่เจรจา
เออปั๊มเข้า
อ่า
ปั๊มออกก็แค่นั้นนะครับ
ถูกต้อง ปั๊มเข้าปั๊มออกอยู่อย่างนั้น
<laughs> ก็เข้าเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่
ถูกต้อง
ถ้าไปเลยเขายืนยันว่าไม่ได้พบก็คือไม่ได้พบ ว้าย เสียงดังเท่าไหร่ที่ มาปึกตายมันแท้ประชาธิปัตย์เนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ปึกไปว่า ปึกแป้นปีกอะบ้านผมอะ
อ๋อ
มันไม่รู้เรื่องมันโง่ไหมปึกเนี่ยโง่จริงๆสอบตกแล้วตกอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกชั้นน่ะแต่ก่อนครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ แล้วที่ว่าไปเจรจาหรือไปพบปะกันนั่นนะครับทางเลขาสอสอบตพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง บอกว่าท่านได้ไปพบกับพี่น้องในมาเลเซียจริงแต่เป็นพี่น้องไทย ที่ไปเปิดร้านอาหารที่เรียกว่าร้านต้มยำกุ้ง
ชมรม เขาเป็นชมรมต้มยำกุ้ง
ชมยำต้มยำกุ้งครับอยู่ที่มาเลเซียและ
ครับ พบกันโดยธนาคารอิสลามไปพบกัน
ในการ
เป็นทางการ
ในการเจรจาหรือพบปะท่านอดิศรครับพลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่า เรามีมาตรการในการให้คนเหล่านั้นมามอบตัว โดยคุยกับญาติพี่น้องให้มาสารภาพผิดและสำนึกในความผิดพลาดเพื่อจะได้ช่วยทางการนี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดนะ ตรงนี้ที่ท่านพลพลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้ไปพบก็ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันคือไปพบกับกลุ่มคนไทย ที่ไปอยู่ในมาเลเซียเพื่อจะขอความร่วมมือในการบอกกับญาติพี่น้องของตัวเอง ให้มาสำนึกผิดสารภาพมอบตัวเพื่อให้เกิดความปรองดองในชาตินี่หนังสือพิมพ์นะครับมติชนรายวัน ได้ เ, เขียนบทความขึ้นมานะครับบอกว่าทักษิณภูโล กลยุทธ์ตะโกนในโรงหนังยุคโลกาภิวัตน์
โอ้
สมัยก่อนอาจารย์ปรีดี ก็ไปสร้างข่าวและถูกตะโกนในโรงหนัง โดยมี
ก็พรรคแมงสาบนี่แหละ
นี่แหละทำลายคนดีมาเยอะแล้วทำลายคนดีตะโกนในโรงหนังโทษนะครับปรีดีฆ่าในหลวงโอ้โห
ปั้นน้ำเป็นตัว
กระหึ่ม
ผมสงสัยว่ามันมีห้องเรียนสร้างวิชาโกหกวะ
แน่นอน
โกหกวิทยา
ถูกต้องถูกต้อง
โกหกวิทยาถ้าจบจากประชาธิปัตย์จะได้
เออ วิชานี้
โกหกวิชาบัณฑิต
วิทยาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
<laughs> ดุษฎีบัณฑิต โอ้ย
นี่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 ในบทความก็ได้เขียนระบุนะครับความการกล่าวหาของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ว่าปรากฏขึ้นภาพพันตำรวจสวีสอดส่องเลขาสบตนั่ง อยู่ในกลุ่มคนไทยร้านต้มยำกุ้งแห่งมาเลเซีย มิได้เป็นเรื่องเหลือเชื่อเพราะกรณีแม้กระทั่งพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกทวีเองยอมรับว่าผมเดินทางไปพบกลุ่มคนหลายฝ่าย ทั้งประเทศ ในประเทศและ และในต่างประเทศแต่ไม่ใช่แกนของ บี อาร์ เอ็น อย่างที่เป็นข่าว ยิ่งฟังคำกล่าวของพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีเลขาสมชกล่าวว่าการที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเคยทำงานด้านการข่าวมาแล้วจึงรู้ว่ามีญาติหรือครอบครัวอยู่ตรงไหนจึงเข้าไปสอบถามครอบครัวของคนไทยเหล่านั้นดูแลให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งชวนให้กลับมาเพื่อมีการพูดคุยกันให้แจ่มชัดในภารกิจ เพราะฉะนั้นภารกิจในนโยบายบริหาร และจัดการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สองห้าห้าถึงสองห้าเจ็ดในเรื่องการส่งกระบวนการพูดคุยเจรจาเพื่อสันติภาพ จากคำกล่าวของนายประเสริฐ พงษ์ ไอ้ไอ้พงษ์พันธ์สิริสสยลาประชาธิปัตย์และนายถาวรเสนเนียมซึ่งถามกระทู้สด ในการพิจารณานั้น พูดถึงภาพว่านายกทักษิณได้กอดกับกระบวนการภูโล แต่ท้ายที่สุดข้อเท็จจริงออกมาทั้งหมดนะครับว่า ไม่มีข้อเท็จจริงดังกล่าวและ ทางท่านนายกทักษิณเองก็ยืนยันว่าเป็นการกล่าวโกหก ท่านไม่เคยทำสิ่งนี้และเมื่อเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์ได้โชว์ภาพที่ตัวเองพูดถึงกลับบอกว่า ให้โชว์พาสปอร์ตสิ ท่านอดิศรครับนี่เป็นการเบน เบนประเด็น
ครับ
ครั้งสำคัญไม่รับผิดชอบ
อ่านอ่านบทความเสริมนะครับก่อนก่อนเบรกนะ
โอเคครับ
ของมติชนเหมือนกันภาพโอบกอดภูโลกรณีชั้นเจ็ดโฟร์ซีซั่นคนละเรื่องเดียวกัน
โอ โอเคเอาเลย
ในที่สุดอนาคตของข่าวที่ว่ามีภาพพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโอบกอดกับแกนนำกระบวนการภูโลก็ทำท่าว่าอาจจะเดินไปในทิศทางเดียวกันกับข่าววห้าชั้นเจ็ดโฟร์ซีซั่น
อ่า
นั่นก็คือโคม อันมีที่มาจากพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงมีถึงพระพันปีหลวงคราวเสด็จประพาสยุโรปพศสองสี่สี่ศูนย์มีว่าคำว่าโคมนี้มีความหมายตามศัพท์แผลงใช้กันว่าพูดลือทำอะไรไม่กินความกันลือไม่เข้ากับเรื่องลือพูดหลงไหลไปลือพูดโดยไม่มีข้อมูลที่เห็นว่าควรจะพูดอย่างนั้นแต่แรกใช้กันว่าโคมลอยเกิดจากหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษฉบับหนึ่งชื่อพันมีรูปโคมลอยอยู่ที่ชื่อหน้าต้นของหนังสือนั้นและและในหนังสือพิมพ์นี้มักมีความ
อื ม
ซึ่งกล่าวตามอย่างตลกตลกในภาษาอังกฤษดูไม่ค่อยจะเข้ากับเรื่องและไม่เห็นขบขันเหมือนหนังสือพิมพ์พัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีใครกล่าวความที่ไม่เข้าเรื่องลือไม่กินความกันก็ใช้คำว่าโคมลอยแล้วย่นสั้นลงแต่โคมก็ใช้ได้เหมือนกันฉะนี้เองพจนานุกรมฉบับมติชนจึงอธิบายโคมลอยว่าเลื่อนลอยไม่มีมูลเหลวไหล
อืมชัดเจนชัด
เขาอธิบายเฉยๆหรอกคือพูดสั้นๆว่าขี่ตัว โกหก
พัก
ปรมาณูโรงงานน้ำแข็งที่ประชาธิปัตย์
โอ้โห
อายไหมเพื่อนลาออกซะ
ไอ้พักโคม
พักโคม พักสักหน่อยครับพักโคม
โอเคครับ
แล้วมาเจอกันช่วงที่สองครับ
<laughs>